มาครับผมวันนี้พี่นนท์พากิน EP สี่นะครับจะกินมะม่วงยัดพริกนะครับผมโรยด้วยเครื่องปรุงมาม่านะครับเผ็ดคูณสองเลย เมื่อเช้าพี่นนท์ก็แกล้งแมกเกอร์ไปนะครับผมใครได้ดูแล้วบ้างนะครับก็ใส่พริกนะครับผมแล้วก็โรยด้วยเครื่องปรุงมาม่านะครับเผ็ดจัดเลยนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าพี่นนท์จะกินได้สักกี่ลูกนะครับโอเค ขั้นตอนแรกก็มาขูดไอ้สีดำๆออกก่อนนะครับสีดำๆเยอะมากนะครับผมนี่ดูเกือบรอบลูกเลยนะครับผมเกือบทุกลูกอ่ะ ต้องขูดแบบนี้ออกก่อนนะครับขูดให้สะอาดนะครับแล้วก็ล้างให้สะอาดนะครับสีดำๆมันกินไม่ได้นะไม่รู้อะไรเหมือนกันนะพี่นนท์ก็ไม่รู้เหมือนกันมันกรอบมะม่วงนะครับโอเค จากนั้นก็ล้างนะครับผมสักสองสามน้ำเหมือนเดิมนะครับ นี่แบบนี้เลยแล้วก็เทน้ำนะครับผมวันนี้ฝนตกด้วยนะครับก็จะได้ยินเสียงฝนด้วยนะครับฝนตกปล่อยๆนะครับตกทั้งวันเลยนะที่สงขลาโอเคจากนั้นก็จิ้มแบบนี้นะครับพี่นนท์จะเอาเม็ดมันออกนะแบบนี้แล้วก็งัดออกเลยนี่ แบบนี้นะครับก็จะงัดออกแบบนี้เลยนี่เป็นรูแบบนี้นะครับเพื่อเพื่อไว้ใส่พริกนะครับเดี๋ยวพี่นนท์จะเอาพริกใส่ข้างในไป นี่พี่นนท์ก็จะเอาแต่ลูกเล็กๆนะครับเพราะว่าลูกเล็กมันกินคำเดียวได้เลยนะครับเข้าปากคำเดียวเลยพร้อมกับพริกนะครับแล้วก็เครื่องปรุงมาม่าโหเผ็ดคูณสองนะไม่รู้ว่าจะกินได้กี่ลูกเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผมนี่พริกนะครับผมแดงๆใหญ่ๆเลยนะครับผมพริกใหญ่เลยยัดเข้าไปแบบนี้เลย เห็นแค่นี้ก็น้ำลายไหลนะครับผมซีซัดแล้วนะครับผมนี่ ซีซัดแน่นอนนะนี่จากนั้นนะครับผมก็ใส่เครื่องปรุงมาม่าโรยปิดด้านหัวมันเลยนะแบบนี้นะครับผมนี่เผ็ดคูณสองแน่นอนเดี๋ยวมาลุ้นกัน โอ้โหกลืนน้ำลาย หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยครับผม enjoy กัน สวัสดีครับวันนี้นะครับผมพี่นนท์มากินมะม่วงเบานะครับผมยัดพริกใส่ไปข้างในนะครับนี่พริกแบบนี้เลยนะครับผมที่พี่นนท์ทำไปนะครับวิธีทำก็ทำง่ายๆนะครับผมใครอยากเอาไปทำกินตามก็ได้นะครับผมอันนี้ที่พี่นนท์แกล้งแมกเกอร์ไปเมื่อเช้านะครับผมนะใครดูแล้วบ้างนะครับผมใครดูคอมเมนต์มาครับผมเดี๋ยวพี่นนท์จะมาลองกินนะครับผมมีทั้งหมดกี่ลูกมีทั้งหมดแปดลูกนะครับผมแซ่บๆเลยนะครับโรยผงมาม่าด้วยนะครับผมเครื่องปรุงนะครับโอเคมามากินกันเลยนะครับผมนี่ทำกินตามกันได้นะครับผม อืม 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 เต็มปาก อืม เขาเรียกว่าเผ็ดคูณสอง อืม อืม โอ้โห โอ้โหเผ็ดมาก อืมนี่ทุกคน มาลุ้นกันว่าพี่นนท์จะกินได้กี่ลูกนะครับโอ้โหอย่างเผ็ดดูทุกคน เผ็ดคูณสอง อืม อืมดู ดูพริกกวน อืม อืม เผ็ดเกิน ฝนตกด้วยนะตอนนี้ ฝนกำลังปล่อยๆนะครับผมฝนหยุดบ้างไม่หยุดบ้างนะ ที่สงขลาตกทั้งวันเลย โอ้ ไม่น่าจะไหวแล้วนะ เดี๋ยวพี่ต้องกินสักสามลูกแล้วกันนะ เผ็ดจริง อันนี้คือเผ็ดมากเลย ยัดพริกเข้าไปข้างในทุกคนอ่าดู เนี่ย อืม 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 ไม่ไหว อ่า ว่าแล้วทำไมแม็กเกอร์หน้าแดงนะครับผมเผ็ดมาก อ่ะ อ่ะ น้ำตาไหลทุกคนไม่ไหวแล้วโอเค สำหรับคลิปนี้นะครับผมนะ อี พี สี่ นะครับผม เผ็ดสุดๆกินไม่ไหว นะครับผม เดี๋ยวพี่นนท์จะเอาพริกออกกินแต่มะม่วงนะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผม พี่นนท์ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ